สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คุณครูกนกขวัญโรจนสวิญญา รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาไทยค่ะ
เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเรื่องวรรณยุกต์กันค่ะ วรรณยุกต์นะคะก็คือเครื่องหมายที่ใช้กำกับเสียงสูงต่ำในคำแต่ละคำ ทำให้คำแต่ละคำมีความหมายที่แตกต่างกันไป คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นภาพกันนะคะ เช่นตัวอย่างแรก ปา ป่า ป้า เห็นไหมคะ คำแรกไม่มีรูปวรรณยุกต์คำที่สองมีรูปวรรณยุกต์เอก คำที่สามมีรูปวรรณยุกต์โท ปา ป่า ป้า เขียนต่างกัน ออกเสียงต่างกัน ความหมายก็ต่างกันด้วยค่ะ วรรณยุกต์นี่แหละค่ะ เป็นตัวกำกับให้คำมันมีความหมายที่แตกต่างกันไป มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ เสือ เสือ เสื้อ คำแรกเสือมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มี คำที่สองเสือ รูปวรรณยุกต์เอก คำที่สามรูปวรรณยุกต์โท เสือ เสือ เสื้อ เขียนต่างกัน อ่านต่างกัน ความหมายก็ต่างกันค่ะ คำที่ทำให้คำมีความหมายแตกต่างกันนั่นก็คือวรรณยุกต์ เพราะวรรณยุกต์เป็นตัวกำกับความหมาย กำกับเสียงสูงต่ำ อ่ะ มาดูวรรณยุกต์กันค่ะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยนะคะ มีทั้งหมด สี่ รูป ห้า เสียง ทำไมไม่เหมือนกัน เรามาดูกันนะคะ รูปวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์ก็คือภาพที่ปรากฏอยู่บนคำ รูปก็คือสิ่งที่นักเรียนเห็นอยู่ ได้แก่ เอก โท ตรี จัตวา ที่นักเรียนเรียกว่าไม้เอก ไม้โทไงคะ นี่แหละค่ะ คือรูปวรรณยุกต์ ส่วนเสียงวรรณยุกต์นักเรียนไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นภาพ แต่นักเรียนสามารถได้ยินด้วยเสียง ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวา รูปวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์ไม่เหมือนกัน ภาษาไทยมีสี่รูป แต่มีห้าเสียง มีสี่รูป มีห้าเสียงนะคะ สำหรับวรรณยุกต์ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าคำคำนี้มีเสียงวรรณยุกต์อะไร ทำอย่างไรดี ให้ทุกคนเอามือซ้ายขึ้นมา แล้วหันฝ่ามือเข้าหาตัวเองแบบคุณครูแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ให้นิ้วโป้งแทนเสียงสามัญ นี่เสียงสามัญ นิ้วชี้แทนเสียงเอก นิ้วกลางแทนเสียงโท นิ้วนางแทนเสียงตรี และนิ้วก้อยแทนเสียงจัตวา เวลาเราจะผันคำให้เราใช้ห้านิ้วนี้ละค่ะ มือซ้ายหันหน้าเข้าหาตัวเอง แล้วก็ผันเสียงวรรณยุกต์ สามัญเอกโทตรีจัตวา ยกตัวอย่างคำ คุณครูอยากรู้จังเลยคำว่าป้าย เสียงวรรณยุกต์อะไร แต่รูปวรรณยุกต์เห็นแล้ว นักเรียนเห็นไหมคะคำว่าป้าย รูปวรรณยุกต์ รูปอะไร รูปโท มาดูเสียงกัน วิธีการผัน ปาย ปาย ป้าย ปาย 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 ป่าย ป้าย ปาย ปาย คำว่าป้ายอยู่ที่นิ้วกลาง นิ้วกลางแทนเสียงโท คำว่าป้าย รูปวรรณยุกต์โท เสียงวรรณยุกต์ก็โทเช่นเดียวกัน มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ยังใช้มือเดิมนะคะ อยากรู้จังเลยคำว่านั่งเสียงอะไร คำว่านั่ง รูปวรรณยุกต์รูปเอก แต่เสียงวรรณยุกต์เสียงอะไร เรามาทดสอบกันค่ะ นั่งหนัง นั่ง นั่ง หนัง อีกครั้งนะคะ นั่งหนัง นั่ง นั่ง หนัง คำว่านั่ง รูปเอก แต่เสียงโท เริ่มและ เริ่มไม่ตรงรูป ไม่ตรงเสียงกันแล้ว อะไรที่คือปัจจัยที่ทำให้ไม่ตรงรูป ไม่ตรงเสียง นั่นก็คือไตรยางศ์ค่ะ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะคะ เข้ามามีอิทธิพลทำให้เสียงและรูปวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน มาดูต่อมา อันนี้คือวิธีการผันเสียงวรรณยุกต์แบบเด็กๆเนาะใช้นิ้ว แต่เพื่อความรวดเร็วเวลาสอบคุณครูก็อยากให้นักเรียนใช้นิ้วในการผันเสียงวรรณยุกต์ ทีนี้เรามาดูแบบตารางบ้าง แบบพี่โตโตเขาใช้กัน ตารางนี้นะคะ ถ้าหากใครมีความชำนาญก็จะทำให้เกิดความรวดเร็วยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างคำว่ากลาง คำว่ากลางคืออักษรกลาง เสียงอักษรกลาง คำเป็นหรือคำตาย คำว่ากลาง สะกดด้วยงองู คำเป็นหรือคำตาย คำเป็น อักษรกลางคำเป็นง่ายที่สุด ผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้งห้าเสียง และตรงรูปตรงเสียง ตรงรูปตรงเสียงหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้ามีรูปวรรณยุกต์โท เสียงก็โท รูปตรี เสียงก็ตรี ยกตัวอย่างกลาง กลาง กลาง ก้าง กาง กาง เห็นไหมคะ ตรงรูปตรงเสียงผันได้ครบทั้งห้าเสียง นี่คือข้อสังเกตของอักษรกลางคำเป็น ง่ายที่สุดเลย ผันวรรณยุกต์ได้ครบห้าเสียงที่สำคัญตรงรูปตรงเสียง จำตรงนี้ไว้ อักษรกลางคำเป็นตรงรูปตรงเสียง แต่ถ้าเป็นอักษรกลางคำตาย เริ่มยากมันนิดนึง อักษรกลางคำตายเราจะผันเสียงสามัญไม่ได้ เราจะไปที่เสียงเอกเลย อักษรกลางคำตายถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเป็นเสียงเอก ฟังอีกครั้งนะคะ อักษรกลางคำตายถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเป็นเสียงเอก ส่วนมีรูปวรรณยุกต์โท ตรี จัตวา ก็ตรงรูปตรงเสียง โอเคไหมคะ อักษรกลางคำตายผันเสียงวรรณยุกต์ได้สี่เสียง ได้แก่เอก โท ตรี จัตวา มีเพียงไม่มีรูปสาม ไม่มีรูป ถ้าไม่มีรูปคือจะเป็นเสียงเอก ถ้ามีรูป โท ตรี จัตวา ก็จะเป็นเสียงโท ตรี จัตวา จบไปแล้วสำหรับอักษรกลาง อ่ะ มาดูต่อมา อักษรอะไรต่อคะ คำว่าขำ อักษรอะไรคะ อักษรสูง คำว่าขำ อักษรสูง คำเป็น ผันเสียงวรรณยุกต์ได้เพียง สามเสียง ขำ ขำ ค่ำ ค้ำ ขำ คำ ขำ ค่ำ ค้ำ ขำ ทำไมคุณครูผันได้ครบล่ะ คำ ขำ ค่ำ ค้ำ ขำ แต่ทำไมที่หน้าจอปรากฏอยู่แค่สาม คำ ขำ ค่ำ ค้ำ ขำ อ่ะไหนใครบอกได้ ทำไมคุณครูผันได้ครบ แต่ทำไมหน้าจอมีอยู่สาม จำได้ไหมคะ อักษรสูงมีคู่อยู่ เขาก็เอาคู่ของเขามาช่วย คู่ของเขาก็คือคอควายค่ะ เอาคอควายเข้ามาช่วย จึงครบทั้งห้าเสียงได้ แต่จริงๆแล้วอักษรสูงสามารถผันเสียงวรรณยุกต์ได้เพียงสามเสียง และข้อสังเกตของอักษรสูง อักษรสูงถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเป็นเสียงจัตวา นักเรียนลองสังเกตสิคะ อักษรสูงคำเป็น ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเป็นเสียงจัตวาในทันที เช่นคำว่าผี ถ้าไม่เชื่อผันเลย พี ผี พี่ ผี ผี จัตวาไหมคะ จัตวา คำว่าหอม อ่า คำว่าหอม อักษรสูง คำเป็นเหมือนกัน เสียงจัตวา คุณครูไม่ต้องผันนิ้วเลย แต่คุณครูรู้ว่าเป็นเสียงจัตวา ไม่เชื่อก็ลองผันดู หอม หอม ห้อม หอม หอม เมื่อไหร่ที่เจออักษรสูง คำเป็น ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ให้ฟันธงได้เลยว่านั่นคือเสียงจัตวาค่ะ มาดูอักษรสูงคำตาย อักษรสูงคำตาย ผันเสียงวรรณยุกต์ได้กี่เสียง ผันได้แค่สองเสียง นั่นคือเสียงเอกและเสียงโท ถ้าไม่มีรูปคือเสียงเอก ถ้าไม่มีรูปคือเสียงเอก จำไว้ อักษรสูงคำตาย ผันเสียงวรรณยุกต์ได้สองเสียง แล้วถ้าไม่มีรูปจะเป็นเสียงเอก ต่างจากอักษรสูงคำเป็นเมื่อสักครู่นี้ อักษรสูงคำเป็น ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็นเสียงอะไรคะ เสียงจัตวา อย่าสับสนกันนะคะ ต่อด้วยอักษรต่ำ อักษรต่ำ เมื่อกี้ไปช่วยอักษรสูงแล้ว คราวนี้อักษรสูงก็มาช่วยอักษรต่ำมาช่วยกัน อักษรต่ำนะคะ ก็สามารถผันเสียงวรรณยุกต์ได้สามเสียง อักษรต่ำคำเป็น ผันเสียงวรรณยุกต์ได้สามเสียง แต่เมื่อคุณครูผันเสียงแบบคำขำค่ำค้ำขำ ผันได้ห้าเสียง เพราะคุณครูเอาขอไข่มาช่วย เหมือนที่คอควายไปช่วยขอไข่ ครั้งนี้ขอไข่ก็กลับมาช่วยคอควาย อักษรต่ำคำเป็น ผันได้แค่สามเสียง คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี เป็นได้แค่สามเสียงนี้นะ เสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรี มาดูสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายนั่นก็คือ อักษรต่ำคำตาย อักษรต่ำคำตาย ผันเสียงวรรณยุกต์ได้สามเสียง แต่เสียงจัตวาสุดท้ายมักไม่ใช้กันนะคะ เช่นคำว่าแรก แรกแหลก แลก แลกแหลก คำว่าแรก เสียงโท แม้ว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์ แต่เสียงวรรณยุกต์คือเสียงโท แรกแหลก แลก แลก แหลก พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าหากว่าตารางนี้ยากไปสำหรับนักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนอาจจะไม่ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องอักษรไตรยางศ์ คุณครูก็แนะนำให้นักเรียนใช้นิ้วทั้งห้านิ้วในการผันเสียงวรรณยุกต์ ถ้าหากเราใช้นิ้วทั้งห้านิ้วผันเสียงวรรณยุกต์เป็น การทำข้อสอบก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะใช้นิ้วในการผันเสียงวรรณยุกต์อย่างไร ทุกคนเอานิ้วขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผันเสียงวรรณยุกต์คำว่าบ้านกัน คำว่าบ้าน รูปวรรณยุกต์คือรูปโท รูปวรรณยุกต์คือรูปโท อักษรกลางนะคะ บอใบไม้คืออักษรกลาง คำว่าบ้านคือคำเป็น รูปโท เสียงก็ต้องเป็นเสียงโท เห็นไหมคะ อักษรกลางคำเป็นตรงรูปตรงเสียง เป็นรูปโท เสียงก็เป็นเสียงโท แต่เพื่อความแน่ใจเอานิ้วขึ้นมาเลย บาน บาน บ้าน บาน บาน บ้าน บาน บ้าน เสียงบ้านอยู่ที่นิ้วกลาง นิ้วกลางคือเสียงโท เพราะฉะนั้นคำว่าบ้านก็คือเสียงโท มาดูอีกหนึ่งคำ คำว่าบ้านง่ายๆนะคะ คำต่อมา คุณครูอยากรู้จังเลย คำว่ากอด เสียงอะไร คำว่ากอด กอไก่อักษรกลาง สะกดด้วยดอเด็ก สะกดด้วยดอเด็ก คำเป็นหรือคำตาย เป็นคำตาย กอด ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็คือเสียงเอก เพื่อเป็นการตรวจคำตอบ กอด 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 อยู่ที่นิ้วชี้ นิ้วชี้คือเสียงเอก คำว่ากอด ไม่มีรูปวรรณยุกต์ แต่เสียงวรรณยุกต์คือเสียงเอกนะคะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งคำ คำว่าสวย คำว่าสวย สอเสือ อักษรสูง สะกดด้วยยอยักษ์ อักษรสูง คำเป็น อักษรสูงคำเป็น มีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์ ฟันธงเลยว่าเป็นเสียงจัตวา แต่เพื่อความแน่ใจ เรามาใช้นิ้วในการผันเสียงวรรณยุกต์กัน สวย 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 อีกครั้งค่ะ สวย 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 คำว่าสวยอยู่ที่นิ้วก้อย นิ้วก้อยคือตำแหน่งของเสียงจัตวา คำว่าสวยจึงเป็นเสียงจัตวาค่ะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ ถ้าพอจะทำได้วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้ทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ ให้นักเรียนได้ลองผันเสียงวรรณยุกต์ดู ยกตัวอย่างนะคะ ข้อแรกคำว่าเจ็ด ลูกก็ผันเสียงวรรณยุกต์เลย เจ็ด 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 เสียงอะไรคะ เสียงเอก ลูกก็เขียนเลยค่ะว่าเสียงวรรณยุกต์เอก คำว่าห้า ลูกก็ผันไปเลย ห้า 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 เสียงโท ลูกก็เขียนค่ะว่าเสียงวรรณยุกต์โท อ่า ขอให้ลูกลอกโจทย์ให้ครบนะคะ แล้วก็ทำลงในสมุดเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ ถ้าจะให้ดีขึ้นหน้าใหม่ แล้วก็ขอให้แบบฝึกหัดทั้ง ยี่สิบ ข้อนี้อยู่ในหน้าเดียวกัน ก่อนทำงานทุกครั้งให้เขียนวันที่ ทำงานเสร็จแล้วให้ขีดเส้นใต้ ถ่ายรูปให้สวยงาม ลงในอัลบั้มเช่นเดิมค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะได้ตั้งใจทำแบบฝึกหัด เพราะการเรียนแบบนี้นะคะไม่เหมือนกับเรียนที่ห้องเรียน การเรียนแบบนี้เราจะต้องใช้ความตั้งใจที่มากกว่าเดิม ขอให้นักเรียนของคุณครูทุกคนตั้งใจเรียน ตั้งใจทำแบบฝึกหัด ไม่ใช่แค่วิชาภาษาไทยนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนกับทุกๆวิชาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเนื้อหาเรื่อง วรรณยุกต์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ